มากันอีกแล้วนะคะกับ Pameaw ค่ะ วันนี้พาทำขนมโคนะคะ ขนมโคเป็นขนมพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ ฟินเวอร์วังค่ะ กลิ่นหอมละมุนขึ้นจมูกเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปทำตาม Pameaw เลยค่ะ ว่า Pameaw ทำยังไงนะคะ เริ่มด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ มาใส่กระทะต่อด้วยน้ำสามช้อนนะคะ รอให้ละลายแบบนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วเติมน้ำสองช้อนชาค่ะ ไม่ให้ตกตะกอนนะคะ ตามด้วยกลิ่นค่ะ ใส่ไปสองหยดนะคะ ใส่มากขมค่ะ มะพร้าวผัดเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะ เราเบาไฟนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะไหม้นะคะ เรารอให้น้ำตาลมันงวดให้มันแห้ง มันน้ำตาลเริ่มงวดแบบนี้แล้วหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมเนี่ย โอ้ยอยากกินขนมแล้ว
มะพร้าวก็ใช้ได้แล้วนะคะ พักให้เย็นค่ะ เราปั้นกันค่ะ
มาถึงปั้นไส้กันนะคะเนี่ย เอามาแล้วก็กดอย่างนี้นะคะ
อบฟันเทียนค่ะ ให้กลิ่นมันหอมอยู่ข้างในนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อจะเอามาปั้นกับแป้งค่ะ สำหรับขนมโคใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ เอาแป้งข้าวเหนียวใส่ในหม้อเลยค่ะ อัตราส่วน Pameaw ใส่ไว้ในด้านหลังคลิปนะคะ อันนี้ Pameaw ไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่ามันร้อนกลัวถุงมือละลายค่ะ เลยใช้ มือที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ มาปั้นขยำนะคะ เมื่อนวดแป้งได้ที่แล้วก็ปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้นะคะ เอาแป้งที่แบ่งไว้นะคะ มาแผ่เป็น บางๆนะคะ แล้วก็เอาไส้ที่เราปั้นไว้มาใส่ค่ะ ขั้นตอนนี้เราต้องเอาแป้งหุ้มให้มิดไส้มันนะคะ อย่าให้ไส้โผล่ ถ้างั้นเวลาต้มแล้วมันจะแตกนะคะ แล้วเอามาคลึงกลมๆนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็ใช้นิ้วแตะๆก่อนนะคะ แล้วค่อยๆคลึงมันนะคะ เมื่อเราทำขนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมเลยค่ะ เอาน้ำต้มนะคะ ใส่กะทิค่ะ ที่ไทยใช้หางกะทินะคะ รอน้ำร้อนเล็กน้อย เราก็ขนมมาใส่เลยค่ะ เมื่อมันเดือดแบบนี้แล้วนะคะ รอให้มันลอยตัวนะคะ ขนมสุกแล้วค่ะ ตักขนมนะคะ เอาไปใส่ในมะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูดขาวอันนี้เราควรเอาไปนึ่งก่อนนะคะ ถ้าใครทำขายนะคะ แล้วก็คลุกเกลือเล็กน้อยค่ะ เอาขนมมาใส่นะคะ แนะนำอันนี้ใช้ถาดนะคะ เพราะว่ามันจะได้ เขย่าง่ายของ Pameaw ไม่มีถาดค่ะ จานมันท้องแบนนะคะ มันเขย่าไม่ได้ค่ะ ขนมโคสูตร Pameaw ทำง่ายๆ ทำกินได้ ทำขายรวยค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ใครทำแล้วมาคอมเมนต์ให้ Pameaw ทราบด้วยนะคะ Pameaw ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามและรับชมช่อง Pameaw ลุงหมีสวีเดนค่ะ